สวัสดีครับพี่ๆเป็นเพื่อนน,นน้องๆทุกท่านครับกับผมแพงเตนานาคุณติบเหรียญน,นะครับแกขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็อุปบาบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอ่ลอุนใจดิในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเดือนนี้นะครับท่านเราบูรณน,นครับว่าจะเป็นปีพศอ,อะไรจานวนการผลิตจ,จะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ปั่นการใช้นั้นตัวอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าติดอยู่หนรือสิบอันดับที่หายากแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับบูมแน่นอนครับท่านพี่น้องคราบพี่ท่านมีนะครับมาดูครับเนี่ยเหรียญนี้ยังไม่ทําการล้างนะครับทานทีไรนับปีจะเก็บนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกอยู่ด้านนอกตัวด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามมากนะครับท่านสังเกตดูตรงนี้ครับต้งที่ยังไม่ทำยังไม่ทําการล้างครับเพราะเห็นรอยแตกรลวอยู่แล้วครับเนีีีี่่ยยสทองกกกินนนนขขึ้้เเเาาไปลลมะครับ แล, <isions> แล้วก็จะรู้ก็จะหายบิวแล้วครับสำหรับเด๋ยนนี้นะครับลักษณะของเดือนเดษายนสีตัวติดนะครับมาดูนี้ครับขอบเฟืองมป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ขอบเฟืองเอ้ยรู้สึกว่าจะสึกล้อยนิดหน่อยนะครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียยครับรอยบุบรอยเบี้ยก็มีแต่น้อยมากนะครับเนี่ยสำหรับเดือนนี้ครับโอเคอยู่นะครับสุดยอดพนักพนันนะครับสําหรับเดือนนี้ครับสวยงามมากันนะครับก็ยังดีๆอยู่นะครับเนี่ยแบบนี้ถ้าติดอยู่นึงนติดอันดับที่หายหายยากแล้วก็จิงเป้งมากเลยครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ ชัดเจนนะครับประเทศไทยอักษรเดียวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาดีหนึ่งนะครับท่านพอสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่านโอ้โหติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สิบด้วยที่ครับเนี่ยปีสองห้าสี่สิบเนี่ยครับส่วนตรงกลางคือพระปางวัดเนือนละบาลามต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้นจ้พะยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาลลบิกนะครับสําหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบนี้นะครับติดอันดับอยู่ที่อันดับที่สิบของเห,หาารียญท ของกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่9,316,600เหรียญนะครับท่าน9,316,600เหรียญนะครับท่านในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150บาทครับท่านสมโอกาสนะครับ150บาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตรงกับที่เหรียญละ50-60ถึงบาทเลยนะครับนจุดซื้อขายก็อยู่ที่ปีพศนั่นแหละครับท่าน ปีสองหานี้นะครับ